สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอุ๊บ วิริยะเตือนแล้วนะไม่รู้จริงเรื่องอั้มพัชราภาอย่าพูดและมีทนายจ้องอยู่ก่อนหน้านี้นักปั้นคนดังอุ๊บ วิริยะได้นำภาพของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภามาลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟังแต่ไม่รู้ว่าใครไปทำอะไรให้เจ้าตัวหัวร้อนจนต้องออกมาโพสต์เตือนสติทั้งนี้อุ๊บ วิริยะได้โพสต์ภาพกับสาวอั้มอีกรัวๆพร้อมข้อความระบุว่าลงให้เด็กมันดูผลงานของอุ๊บ วิริยะลงรูปรัวๆให้พวกมันจุกอกลงแดงกันตายไปเลยกับไออีที่ไม่รู้อะไรหรือเกิดไม่ทันเกี่ยวกับเรื่องพี่อุ๊บและอั้มพัชราภาไม่รู้อะไรจริงหุบปากอย่าเห่าอย่าพูดทนายฉันดูคุณอยู่นะทุกคำด่ามีค่าเป็นเงินไม่รับกระเช้าและคำขอโทษครับคนที่มาด่าฉันเตรียมเงินไว้เลยเตือนแล้วนะไออีเด็กเมื่อวันซืนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ